บทที่ 28 พระอัธยาศัยซึ่งเปี่ยมด้วยขันติและเมตตา นอกจากทรงเป็นตัวอย่างในทางเสียสละความสุขอันเป็นโลกีเช่นพระเตมีโพธิสัตว์แล้ว พระบรมศาสดายังทรงเป็นตัวอย่างในทางอื่นอีกมากหลาย เช่นทางความเพียรและความอดทนเป็นต้น ทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน ทางความเพียรนั้น เช่นสมัยเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นมหาชนกโพธิสัตว์ เดินทางโดยทางเรือจากนครกาลจำปากะไปสู่นครมิถิลา บังเอิญเรือแตกในถ้ำกลางมหาสมุทร พระโพธิสัตว์ว่ายน้ำอยู่ถึง7 วัน จนกระทั่งมีผู้มาช่วยนำไปส่งที่เมืองมิถิลา ผู้ช่วยได้ถามว่าเหตุไฉนจึงว่ายอยู่ในทะเลทั้งที่ไม่ได้มองเห็นฝั่งเลยเป็นเวลาตั้ง7 วัน คนอื่นเขาตายกันหมดพระมหาชนกตอบว่า เราไตร่ตรองเห็นปฏิปทาแห่งโลกและอานิสงส์แห่งความเพียร แม้ไม่เห็นฝั่งจึงพยายามอยู่ยังไม่หยุดหย่อนท่ามกลางมหาสมุทรความจริงก็เป็นเช่นนั้น แม้เบื้องแรกจะมองไม่เห็นฝั่งแห่งความสำเร็จ แต่เมื่อบุคคลมีความพยายามไม่หยุดหย่อนจะต้องพบเห็นฝั่งแห่งความสำเร็จเข้าไม่วันใดก็วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์ตรัสต่อไปว่า คนที่ทำความเพียรนนั้นแม้จะตายลงก็พ้นคำครหาชื่อว่าไม่เป็นหนี้ เมื่อทำกิจที่บุรุษควรทำแล้วย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จย่อมจะมองเห็นกรรมอันงามของตนดังนี้เป็นต้น ในที่สุดได้ครองราชย์ในมิถิลานคร และได้พระนางศรีวลีราชธิดาของพระเจ้ากรุงมิถิลานั่นเองเป็นพระอัครมเหสี เพราะความเพียรและความฉลาดแห่งตน ส่วนที่ทรงมีความอดทนนั้นมีตัวอย่างมากหลาย เช่นสมัยเมื่อเสวยพระชาติเป็นขันติวาทีดาบสหรือพราหมณ์ชื่อกุณฑะ ข้อความย่อดังนี้ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นพราหมณ์ชื่อกุณฑะในกรุงพาราณสี บวชเป็นดาบสอยู่ในหิมวันตประเทศเป็นเวลานาน ปรารถนาจะได้ลิ้มรสหวานเปรี้ยวมันและเค็มบ้างจึงออกจากป่าหิมพานต์สู่กรุงพาราณสี เสนาบดีของพระเจ้ากรุงพาราณสีได้เห็นพระโพธิสัตว์แล้วเกิดความเลื่อมใส ปวารณาถวายปัจจัยสี่ ดาบสโพธิสัตว์พักอยู่ณราชอุทยาน ต่อมาวันหนึ่งพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่ากาลาปุเสวยน้ำจันทร์จนมึนเมาแล้วไม่อาจครองพระสติได้ มีนักฟ้อนห้อมล้อมเสด็จไปสู่พระราชอุทยาน ได้ทรงบรรทมทอดพระเศียรลงบนตักของหญิงซึ่งเป็นที่รักและพอพระราชฤทัยยิ่งคนหนึ่ง หญิงคนอื่นๆเมื่อเห็นพระราชาบรรทมหลับบนตักของสนมคนโปรดแล้ว ต่างก็พากันไปเที่ยวเล่นในพระราชอุทยานตามอัธยาศัย เห็นดาบสโพธิสัตว์นั่งอยู่ใต้ต้นสาละซึ่งมีดอกบานสะพรั่ง จึงนั่งลงนมัสการแล้วนั่งฟังธรรมอยู่ ธรรมกถาที่ดาบสแสดงซึ่งออกมาจากจิตใจของท่านนั้นไพเราะจับใจยิ่งนัก ผิดกับธรรมกถาซึ่งออกจากตำรา พระราชาทรงตื่นบรรทมขึ้น เมื่อไม่ทอดพระเนตรเห็นหญิงเหล่านั้นจึงกริ้วมาก เข้าพระทัยว่าหญิงเหล่านั้นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทรงถือพระขรรค์เสด็จไปตาม หญิงคนโปรดได้เห็นดังนั้นจึงรีบแย่งพระขรรค์จากพระหัตถ์ของพระราชาเสีย เมื่อได้เห็นหญิงบริวารของพระองค์นั่งห้อมล้อมดาบสอยู่เสมือนดาวล้อมเดือนเช่นนั้น ความกริ้วของพระราชาก็ทวีขึ้น ดุจเอาน้ำมันไปราดลงในกองเพลิง กำลังเทศเรื่องอะไรนะคนหลอกลวง พระเจ้ากลาปุตรัสถามอย่างเคียดแค้นชิงชัง เรื่องขันติขอถวายพระพรดาบสตอบ ขันติคืออะไรพระราชาถาม คือความไม่โกรธเมื่อคนอื่นด่าว่าเสียดสีดูหมิ่นหรือประหาร ดีละคนหลอกลวงเราจะพิสูจน์ขันติของท่านว่าที่ท่านสอนคนอื่นให้มีนั้นตัวท่านเองมีหรือไม่ ตรัสดังนั้นแล้วรับสั่งให้เรียกคนฆ่าโจรมาตรัสสั่งว่า จงฆ่าดาบสชั่วคนนี้ให้นอนราบลงกับแผ่นดินแล้วเฆี่ยนเสีย 2,000 ครั้งข้างละ500คือข้างหน้าข้างหลังและสีข้างทั้งสอง ข้าราชบริพารต่างอกสั่นขวัญแขวนกันทั่ว แต่ไม่อาจห้ามหรือขัดขวางพระราชาได้ พวกผู้หญิงปากสั่นมือสั่นด้วยความกลัว คนฆ่าโจรเริ่มทำตามรับสั่งเพราะเกรงพระราชอาญาจนพระดาบสนั้นสลบ เมื่อฟื้นขึ้นพระราชารับสั่งถามอีกว่า อ้าวดาบสว่าไปท่านสอนอย่างไรพูดอย่างไร อาตมาภาพสรรเสริญขันติความอดทนขอถวายพระพร พระองค์ทรงเข้าพระทัยว่าขันติอยู่ที่ผิวหนังของอาตมาหรือ ขันติไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังหรอกมหาบพิตรแต่อยู่ลึกลงไปในหทัยของอาตมาภาพ ดีละพระราชาตรัส จะลองค่อยๆเฉือนลงไปดูหาขันติของท่านให้พบ และแล้วรับสั่งให้ตัดมือและเท้าของดาบสออกเสีย โดยนัยยะเดียวกัน รับสั่งให้ตัดหูและจมูกของดาบส เมื่อพระดาบสยังยืนยันอยู่ว่าท่านสรรเสริญขันติอยู่นั่นเอง พระราชาทรงกริ้วจัด จึงกระทืบดาบสลงตรงอกด้วยพระบาทอย่างแรงแล้วเสด็จหลีกไป แผ่นดินใหญ่ซึ่งสามารถทรงไว้ได้สิ่งของหนักมีภูเขาสิเนรุราชเป็นต้น ก็ไม่อาจทรงคนชั่วเช่นพระเจ้ากาลาปุไว้ได้ จึงแยกออกสู่พระราชาใจชั่วที่ประตูพระราชอุทยานนั่นเอง พระองค์ไปบังเกิดแล้วในอเวจีมหานรก เมื่อพระราชาเสด็จกลับไปแล้ว เสนาบดีจึงเข้าไปประคองท่านดาบสเช็ดโลหิตพยุงให้นั่งแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญหากท่านจะโกรธก็พึงโกรธเฉพาะพระราชาเท่านั้นเถิดอย่าโกรธคนอื่นเลย ดาบสได้ฟังดังนั้นจึงบรรลือสีหนาฏประกาศความที่ตนเป็นผู้มีความอดทนและไม่โกรธว่า พระราชาพระองค์ใดรับสั่งให้ตัดมือเท้าหูและจมูกของเราแล้ว ขอพระราชาพระองค์นั้นจงดำรงพระชนมาชีพอยู่ตลอดกาลนานเถิดคนอย่างเราหาโกรธไม่ นี่คือพุทธจริยาในอดีตเกี่ยวกับความอดทน ไม่เพียงแต่สมัยที่เสวยพระชาติเป็นมนุษย์เท่านั้นที่ทรงมีพระจริยาอันดี แม้สมัยที่เสวยพระชาติเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ทรงมีพระจริยาอันน่าประทับใจยิ่ง ครั้งหนึ่งเสวยพระชาติเป็นพญากปีหรือลิงเผือก ผู้มีขนขาวสะอาดปากแดงตัวใหญ่กว่าลิงทั้งปวงในป่านั้น ครั้งหนึ่งพรานคนหนึ่งเดินทางเข้าไปในป่าบังเอิญตกลงไปในเหวค้างต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ในเหวนั้นไม่อาจปีนป่ายขึ้นมาได้ จึงส่งเสียงร้องก้องกังวานไพร พญาลิงเผือกผู้มาเที่ยวเก็บพลาผลอยู่ในป่าได้ยินเสียงนั้นจึงไปดู มองเห็นมนุษย์อยู่ในเหวมีใจกรุณา จึงได้หาเถาเชือกใหญ่หย่อนลงไปแล้วช่วยดึงขึ้นมา เนื่องจากเหวนั้นลึกมากมนุษย์ก็หนักกว่าจะขึ้นมาถึงปากเหวได้พญาวานรก็ต้องเสียกำลังมากเหน็ดเหนื่อยจึงได้นอนหลับไปใกล้ๆเหวนั่นเอง เนื่องจากตกอยู่ในเหวแต่เช้าพรานนั้นรู้สึกหิวมากมองไปรอบๆก็ไม่มองเห็นอะไรที่พอจะกินได้เห็นพญาลิงนอนอยู่ จึงมีจิตคิดจะฆ่าเพื่อประโยชน์สองอย่าง อย่างหนึ่งเพื่อได้เนื้อเป็นอาหาร ประการที่สองเพื่อเอาหนังไปขายในเมือง คิดดังนั้นแล้วเขาเหลียวเห็นหินใหญ่ก้อนหนึ่งจึงจับก้อนหินนั้นปาลงไปถูกศีรษะของพญาวานรพระโพธิสัตว์ตื่นทันทีเลือดไหลโสมตัว รีบกระโดดขึ้นไปบนกิ่งไม้มองพรานคนนั้นด้วยสายตาพิศวง มีแววแห่งการตำหนิอย่างชัดเจน แต่ใจกรุณาก็ยังมีอยู่จึงแสดงอาการให้พรานรู้ว่า ป่านี้เป็นป่าทึบเต็มไปด้วยอันตราย ท่านจะหาทางออกไม่ได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่กล้าเข้าใกล้ท่านเสียแล้วเพราะท่านเป็นคนประทุษร้ายมิตร ข้าพเจ้าช่วยเหลือท่านให้พ้นภัยแต่ท่านกลับก่อภัยให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแสวงหาความสุขจากการทำประโยชน์แก่ผู้กำลังทุกข์ แต่ท่านกลับก่อทุกข์แก่ผู้ทำประโยชน์ ข้าพเจ้าไม่ไว้ใจท่านเสียแล้ว แต่พรานเอ่ยข้าพเจ้าได้ช่วยท่านมาแล้ววิสัยปราชญ์เมื่อช่วยใครก็ชอบที่จะช่วยให้ตลอด ดังนั้นขอท่านจงเดินตามไปเถิดข้าพเจ้าจะกระโดดนำไปบนกิ่งไม้ และแล้วพญาวานรก็ออกกระโดดนำไปบนกิ่งไม้ เลือดที่ศีรษะหยดลงสู่ภูมิภาคตลอดเวลา ช่างน่าสงสารและน่านับถือเสนี่กระไร พรานผู้มีอันมรณะภัยคุกคามแล้วจึงเดินตามรอยเลือดของพญาวานรไป เมื่อถึงปากทาง วานรโพธิสัตว์จึงแสดงอาการให้ทราบว่า บัดนี้ถึงปากทางแล้วท่านสามารถไปได้โดยลำพัง ข้าพเจ้าจะกลับเพียงนี้ไม่ปรารถนาเหยียบย่างเข้าไปในถิ่นมนุษย์ เพราะมนุษย์ไว้ใจยากปากอย่างใจอย่างขนาดท่านผู้ซึ่งข้าพเจ้าทำอุปการะให้ยังเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ จะประสาอะไรกับคนอื่นๆซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เคยทำความดีอะไรให้เลย เมื่อพรานเดินไปพอรับคลองจักษุของพระโพธิสัตว์นั่นเอง โรคเรื้อนก็เกิดขึ้นทั่วกายแผลแตกร่างโทรมไปด้วยเลือดและหนองสิ้นชีวิตอย่างน่าทุเรศเวทนาแล้วไปเกิดในอเวจีนรก การประทุษร้ายท่านผู้มีคุณให้ผลอย่างนี้และอย่างอื่นอีกมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์มีความกรุณาประดุจห้วงมหรรณพ บารมีพระองค์ได้เคยสั่งสมมาแล้วแต่ปางบรร พระทัยของพระองค์มั่นคงในความดีประดุจแผ่นเมธานีใครจะขุดไปเท่าไรก็ไม่รู้จักหมดสิ้น พระบารมีที่ทรงสั่งสมมาโดยลำดับ ไม่ว่าถือกำเนิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประเภทใดนั้นได้รวมตัวกันเข้า ทรงพระองค์ให้บรรลุแล้วซึ่งอภิสัมโพธิญาณ แต่กระนั้น ทรงสงสารสรรพสัตว์ผู้ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารสาคร จึงเทศนาโปรดให้ได้รับประโยชน์ตามสมควรแก่อัธยาศัยแห่งเวไนยสัตว์นั้น โดยไม่ได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ด้วยพระบาทเปล่า พระตถาคตเจ้าทรงจาริกไปในหมู่บ้านตำบลชนบทนิคมราชธานีต่างๆเพื่อโปรยปลายธรรมรัตนะ ทรงสงเคราะห์ชนทุกชั้นโดยสม่ำเสมอกันไม่เลือกว่าเป็นราชามหาเศรษฐีหรือคนขอทาน เสด็จเข้าไปโดยอาการเดียวกัน ไม่ว่าในปราสาทหรือในกระท่อมน้อยของคนเข็นใจ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น จะปรินิพพานไปถึง 2,500 ปีเศษแล้ว แต่พระพุทธจริยาอันประทับใจยังฝังแน่นอยู่ในหทัยของชาวโลกทั้งหลายไม่ได้ลบเลือนเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ พระธรรมคำสั่งสอนอันล้ำค่าของพระองค์ยังคงอำนวยสุขแก่โลกอยู่ ธัมมังสรณังคัจฉามิ พระอริยสงฆ์สาวกของพระองค์ยังคงเป็นศาสนทายาทผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยังคงเดินถือธงนำหน้าพุทธศาสนิก ในการเว้นบาปบำเพ็ญความดีและทำจิตให้บริสุทธิ์ เป็นเนื้อนาบุญของโลกอำนวยแต่ความสวัสดีแก่ผู้เข้าใกล้อยู่ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอพระรัตนตรัยจงดำรงเป็นธงชัยแห่งโลกตลอดไปเทอญ ธรรมบรรยายเรื่อง พุทธจริยาหรือพุทธประวัติสำหรับประชาชน จากบทประพันธ์ของอาจารย์วศิน อินทสระ จบบริบูรณ์เพียงเท่านี้